ชายคนนั้นเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์เบาๆ คู่รักที่ไม่ชอบกันในห้อง หัวใจฉันเต้นแรงอีกแล้วฮอร์โมนบ้าๆก็ปล่อยออกมา ประสิทธิผลของยาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขากอดกันอย่างรวดเร็วและวัดอุณหภูมิร่างกาย การเคลื่อนไหวรุนแรงมากจนโซฟาพลิกคว่ำ เมื่อประสิทธิภาพของยาหายไป พวกเขากลายเป็นคนแปลกหน้าอีกครั้ง เหมือนกับการเผชิญหน้าอันเข้มข้นในตอนนี้ แค่ภาพหลอนโดยไม่ได้ตั้งใจ คนที่อยู่เบื้องหลังการควบคุมแสดงรอยยิ้มอย่างพึงพอใจ สถานที่แห่งนี้เป็นเรือนจำพิเศษที่เรียกว่า Spiderhead ว่ากันว่าเป็นคุกแต่การรักษาก็เหมือนสวรรค์ นักโทษทุกคนมีห้องที่หรูหราเป็นของตัวเอง นอกจากนี้คุณยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติ อ่านหนังสือเล่นฟุตบอลเล่นเกมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็โอเค ไม่จำเป็นต้องทำงาน คุณสามารถล่องเรือได้ทุกสัปดาห์ การกินข้าวยังเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการออร์แกนิกล้วนๆ ผู้อำนวยการเรือนจำคือซัฟชายผู้เคยได้รับการโหวตว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่สุดในโลก ราคาเดียวในคุกนี้ก็คือ ผู้ต้องขังทุกคนต้องมีกล่องยาฝังอยู่ในร่างกาย ร่วมมือกับซัฟเพื่อทำการทดลองยาตามอารมณ์กับร่างกายมนุษย์ ตัวอย่างเช่นชายผิวดำคนนี้ทดลองยาอย่างมีความสุข แม้ว่าซัฟจะบอกว่าบ้านของเขาระเบิดทั้งหลังก็ตาม เมื่อได้ยินเช่นนี้เขาจะไม่หยุดหัวเราะ นอกจากนี้ยังมียาหลอนประสาทที่สามารถเปลี่ยนเส้นประสาทตาได้ หลังจากการฉีดโลกในสายตาของผู้ทดสอบดูเหมือนจะมีฟิลเตอร์ที่สวยงาม โรงงานที่ชำรุดทรุดโทรมหรือสกปรกล้วนเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุดในโลก แม้ว่านักโทษจะรู้ว่าเป็นหนูตะเภาก็ตาม แต่ไม่มีความคิดที่จะต่อต้าน เพราะซัฟเคารพพวกเขาอย่างสุดซึ้ง ก่อนที่จะรับการฉีดวัคซีนให้แน่ใจว่าพวกเขาอาสา ในที่สุดซัฟก็ฉีดยาเข้าไปมากมายจนตัวเอง เจฟฆ่าเพื่อนของเขาเพราะเมาแล้วขับ หลังจากถูกจำคุกได้ไม่นานเขาก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีกับซัฟ ซัฟยังสุภาพมากอีกด้วย ให้เจฟลองใช้ยารักที่เพิ่งวิจัยใหม่ก่อน ในเวลานี้มีผู้สำรวจอีกคนเข้ามา คำพูดของเธอดูเปรี้ยวทัศนคติของเธอรุนแรง โดยพื้นฐานแล้วดูถูกเจฟ แต่ในขณะเดียวกันซัฟก็ฉีดยาให้พวกเขา ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ความเยือกเย็นและการดูถูกกลายเป็นความรักอันลึกซึ้งในทันที ดวงตาทั้งสองฝ่ายเต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาดีต่อกัน ในที่สุดก็หยุดไม่ได้ มารวมตัวกันต่อหน้าซัฟ การทดลองที่ประสบความสำเร็จทำให้ซัฟรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก การทดสอบครั้งที่สองเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย คราวนี้มันเปลี่ยนเป็นเจฟดูถูกคู่ต่อสู้ของเขา แต่หลังจากฉีดยารักแล้ว ผลกระทบยังคงชัดเจนเช่นเดิม ให้เจฟพัก ห้า วินาที การทดสอบรอบต่อไปจะเริ่มขึ้น ซัฟมอบโทรศัพท์ให้เจฟ แล้วบอกให้เขาควบคุม เมื่อมองไปที่ผู้หญิงสองคนที่ครั้งหนึ่งเคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเขาต่อหน้าเขา เจฟรู้สึกแย่ทันที ซัฟบอกให้เขาเลือก ฉีดยารักษาโรคซึมเศร้าตัวหนึ่ง เจฟรู้ถึงความน่ากลัวของยารักษาโรคซึมเศร้า มันจะกระตุ้นอารมณ์เชิงลบของมนุษย์ทั้งหมด จะทำให้คนทุกข์ทรมานจนอาเจียน จุดประสงค์ของซัฟคือการรู้ถึงผลตกค้างของยาแห่งความรัก ดูว่าเจฟชอบคนใดคนหนึ่งมากกว่าหรือไม่ แต่คำตอบของเจฟทำให้ซัฟผิดหวังอย่างมาก เขาไม่ต้องการทำร้ายใคร ดังนั้นอย่าฉีดเลยดีที่สุด ซัฟตกลงที่จะปล่อยให้ผู้หญิงสองคนออกไป แต่การทดลองกับเจฟเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น วันรุ่งขึ้นเจฟไปที่ห้องปฏิบัติการเพื่อรอแต่เช้า ฉันคิดว่ายังมีดอกพิษเหลืออยู่บ้าง โดยไม่คาดคิดคนที่เปิดประตูเป็นคนดุร้าย ดูเหมือนสัตว์ประหลาด เขาตะลึง รีบบอกซัฟให้หยุดการทดลองนี้แต่ซัฟไม่สนใจจนกระทั่ง ยี่สิบ นาทีต่อมาทันใดนั้นแจ้งว่าการทดลองสิ้นสุดลงเจฟก็สับสนแต่เขารีบนึกถึงการทดลองเมื่อวานอย่างรวดเร็วรีบวิ่งเข้าไปในห้องควบคุมทันทีอย่างที่คาดไว้หญิงสาวที่เคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเขาอยู่ที่นี่ซึ่งซัฟปฏิบัติต่อเธอแบบเดียวกับที่เขาปฏิบัติต่อเจฟเมื่อวานนี้บอกเธอให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง กล่าวอีกในหนึ่งคือชายที่นั่งตรงข้ามเขามีความสัมพันธ์กับเธอด้วยเจฟรู้สึกคลื่นไส้ทันที ซัฟถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นซัฟเป็นผู้บริสุทธิ์กล่าวว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงการตัดสินใจของคณะกรรมการเขาไม่มีทางเปลี่ยนเช่นกันสิ่งเดียวที่ทำได้คือการใช้ประโยชน์จากผลประโยชน์ให้กับพี่น้องมากขึ้น หลังจากฟังอยู่สักพักเจฟก็รู้สึกว่าสิ่งที่ซัฟพูดนั้นสมเหตุสมผลแม้จะขอโทษเชิงรุกยอมรับว่าเขาผิดวันรุ่งขึ้นระหว่างทางที่เจฟไปห้องควบคุมได้พบความลับอันน่าตะลึง เขาเห็นว่าซัฟก็มีกล่องยาฝังอยู่ที่หลังของเขาด้วยแต่เขามีสติมากและแสร้งทำเป็นไม่เห็นวันนั้นบรรยากาศในห้องควบคุมค่อนข้างจะหนักหน่วงเล็กน้อยไม่ใช่แค่ความลับของซัฟถูกค้นพบเท่านั้นมีเนื้อหาทดลองด้วยซัฟขอให้เจฟตัดสินใจเลือกอีกครั้งกล่าวว่าคณะกรรมการได้ปรับลดข้อความสุดท้ายแล้วหากเจฟไม่ให้ความร่วมมือเขาจะถูกส่งตัวกลับเข้าคุกปกติเจฟไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเจฟก็ต้องตัดสินใจเลือกฉีดยาแก้วิตกกังวล หญิงสาวเมื่อกี้นี้ยังคงยิ้มอยู่คิ้วของเขาก็ขมวดคิ้วทันทีแม้ว่าไม่มีการทารุณกรรมทางร่างกายแต่เธอก็ทนทุกข์ทรมานอย่างมากไม่นานเธอก็เริ่มกระสับกระส่ายกระแทกกล่องยาที่หลังเข้ากับผนังอย่างต่อเนื่องโดยไม่คาดคิดกล่องยาสูญเสียการควบคุมเพราะเหตุนั้นฉีดยาเพิ่มอย่างต่อเนื่องไม่รอให้สตีฟโต้เธอทุกข์ทรมานจนเป็นบ้า ในที่สุดเขาไม่สามารถทนความเจ็บปวดได้เขาจึงเชือดคอและฆ่าตัวตายซัฟนำผู้ช่วยของเขาเข้าไปในห้องทดลองฉุกเฉินแต่มันก็สายเกินไปในห้องควบคุมเจฟหยิบกุญแจที่ซัฟทิ้งไว้ระหว่างเกิดความวุ่นวายขึ้นมาเปิดลิ้นชักเพื่อรับบันทึกของซัฟค้นพบความลับอันเลวร้ายสองประการประการแรกโดยพื้นฐานแล้วไม่มีคณะกรรมการบริหารซัฟเป็นเจ้านายที่ใหญ่ที่สุดประการที่สองในกล่องยาบนหลังนักโทษแต่ละคนทุกคนมียาสีแดงอยู่เพียงแต่ว่าบันทึกไม่ได้ระบุถึงผลกระทบอย่างชัดเจนไม่กี่วันต่อมาเจฟไม่ยอมรับการทดลองใดๆแม้จะชวนไปดื่มกับซัฟด้วยซ้ำ ฉีดยาสนุกๆเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ของคุณด้วยแต่เจฟรู้ว่านี่เป็นเพียงสัญญาณก่อนเกิดพายุ ตามที่คาดไว้ซัฟสังเกตเห็นอย่างรวดเร็วแฟนสาวผิวดำคนใหม่ของเจฟในคุก แถมยังฉีดยาความกลัวเข้าใส่คู่ต่อสู้ด้วยเธอกรีดร้องเสียงแหลมและซ่อนตัวอยู่ที่มุมกำแพงแต่สิ่งที่ทำให้เธอกลัวก็เป็นเพียงเครื่องเย็บกระดาษดูเหมือนว่าการทดลองจะประสบความสำเร็จอย่างมากต่อไปซัฟจะยิ่งอุกอาจมากขึ้นเมื่อเห็นเจฟและหญิงสาวสนิทสนมกันมากขึ้นจูบแล้ว ในที่สุดเขาก็เผยให้เห็นเขี้ยวอันแหลมคมของเขาบอกเจฟให้ฉีดยารักษาโรคซึมเศร้าให้เธอเป็นการส่วนตัวแน่นอนว่าเจฟปฏิเสธ เมื่อมองเผินๆซัฟไม่ได้บังคับอะไรเลยแต่หลังจากที่เจฟใจจากไปเขาสั่งให้ผู้ช่วยช่วงเย็นเพิ่มยาแดงของเจฟเป็นสองเท่าคืนนั้นจู่ๆเจฟก็ผู้ช่วยถามว่ายาสีแดงคืออะไร ผู้ช่วยซึ่งไม่พอใจซัฟก็เผยความจริงเบื้องหลังออกมาปรากฏว่ายาเม็ดสีแดงเป็นยาที่ทำให้คนยอมจำนนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การทดลองก่อนหน้านี้ทั้งหมดล้วนเป็นพื้นฐานของยาสีแดงนี้ซัฟเห็นว่าเจฟเป็นคนไม่ตามผู้บริหาร ฉันพาเขาออกมาทดสอบโดยเฉพาะผู้ช่วยครึ่งใจของซัฟหนีไปในคืนนั้น ในวันที่สามซัฟขอให้เจฟฉีดยารักษาโรคซึมเศร้าให้กับเด็กหญิงอีกครั้ง เจฟหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเดินไปที่หน้าต่างเพื่อดูเธอ ยังไม่ใจร้ายก็เลยปฏิเสธไป ทันทีที่เขาพูดจบซัฟก็หมดความอดทนทันที เขาบอกเหตุผลที่พาหญิงสาวมาที่นี่ เพราะทิ้งลูกสาวไว้ในรถนานถึงสามชั่วโมง ทำให้ลูกสาวของเธอหายใจไม่ออก เมื่อได้ยินเช่นนั้นในที่สุดเจฟก็กดปุ่มฉีดยา แต่หญิงสาวก็โอเค ตรงกันข้ามซัฟสูญเสียการควบคุมเสียงหัวเราะของเขา แล้วล้มลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวด ปรากฏว่าเจฟข่มขู่ผู้ช่วยของเขาเมื่อคืนนี้ ขยับมือและเท้าด้วยกล่องยาของซัฟ ซัฟถามว่าเจฟกำลังทำอะไรอยู่ เจฟบอกว่าเขาต้องการเปิดเผยเรื่องราวภายในในเรือนจำแห่งนี้ ขณะนี้ผู้ช่วยได้นำตำรวจมาที่นี่ ซัฟยังต้องการล้างสมองเจฟต่อไป กล่าวเมื่อยาแดงสำเร็จ โลกนี้จะเป็นสถานที่สงบและผ่อนคลาย ไม่มีใครทำบาปอีกต่อไป แต่เจฟรู้ ผลที่ตามมาก็คือมนุษยชาติจะกลายเป็นหุ่นเชิด ขาดการคิดอย่างอิสระ ดังนั้นให้เลื่อนหน้าจอต่อไป ฉีดยาความจริงให้ซัฟ โดยไม่คาดคิดซัฟได้เรียนรู้ข่าวที่น่าสะพรึงกลัวจากปากของซัฟ อันที่จริงเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วเจฟพ้นโทษและได้รับการปล่อยตัว เด็กหญิงผิวดำก็จบประโยคของเธอเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เจฟกำลังสับสน คุกนี้ปิดสนิทแล้ว คนข้างในไม่มีแนวคิดเรื่องเวลา เจฟโกรธขู่ซัฟให้เปิดประตูหลัก เตรียมพาสาวผิวดำออกไปจากสถานที่ที่น่ากลัวแห่งนี้ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าซัฟจะประท้วงกระทันหัน ขโมยโทรศัพท์ ฉีดยารักษาโรคซึมเศร้าให้สาวๆ แล้วทุบโทรศัพท์ตรงนั้น เขาต้องการให้เจฟจ้องมองคนที่เขารักอย่างว่างเปล่า ตายต่อหน้าฉันอีกครั้ง เกือบจะในพริบตา เด็กหญิงคนนั้นมีความทุกข์ทรมานอย่างยิ่งเป็นการยากที่จะอดทน เจฟเห็นสถานการณ์นี้ รีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อต่อสู้กับซัฟ ในระหว่างการสู้รบอุปกรณ์บนหลังของซัฟถูกทำลาย ยาผสมจะถูกส่งเข้าสู่ร่างกาย เมื่อร่างกายของซัฟมีปฏิกิริยา เจฟทำให้เขาล้มลง วิ่งเข้าไปในห้องทดลองเพื่อช่วยหญิงสาว นำศัตรูออกจากคุก ซัฟรู้ว่าสถานการณ์ไม่ดี รีบขับเครื่องบินทะเลเพื่อหลบหนี น่าเสียดายที่บนท้องถนนยาในร่างกายของเขาออกฤทธิ์ทำให้เกิดภาพลวงตาที่มองเห็นภูเขาสูงแต่ไกลจนกลายเป็นแดนสวรรค์ มีเสียงระเบิดดังสตีฟชนเข้ากับภูเขาเสียชีวิต ผู้ช่วยจึงนำตัวตำรวจเข้าเรือนจำ ปิดล้อมสถานที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว ช่วยเหลือนักโทษที่อยู่ข้างใน เจฟและหญิงสาวขี่เรือเรือคูนเพื่อหลบหนี จากนี้ไปจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกัน Spiderhead มีกำหนดฉายในปี สองพันยี่สิบสอง กำกับโดยโจเซฟโคซินสกี้ นักแสดงหลักคือนักแสดงจริงสองคน คริสเฮมเวิร์ธและไมเทลเลอร์ ภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายขนาดสั้นของจอร์จซอนเดอร์ อดไม่ได้ที่จะพูด การแต่งหน้าของซัฟเป็นหนึ่งในจุดสว่างไม่กี่จุดอย่างแท้จริง แก้วอันละเอียดอ่อนนั้น ไม่เพียงแต่เสริมรูปลักษณ์อันหรูหราของตัวละครเท่านั้น นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงอันตรายที่คาดเดาไม่ได้ ฉันมีความรู้สึกถึงใบหน้าของมนุษย์เล็กน้อย แต่ยกเว้นอันนี้ ตัวละครและเรื่องราวในภาพยนตร์ล้วนมีช่องโหว่ นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดมากมายที่ได้รับการจัดการอย่างไม่น่าพอใจ เหมือนบอดี้การ์ดสองคนของซัฟในครึ่งแรกของหนัง ครึ่งหลังหายไปอย่างลึกลับ การออกแบบกล่องยาก็ไม่สมเหตุสมผลเช่นกัน แม้ว่าจะมีข้อบกพร่องอยู่บ้างก็ตาม ภาพยนตร์ยังสามารถรับชมเป็นความบันเทิงในช่วงเวลาว่างได้ เอาล่ะแค่นี้สำหรับการรีวิววันนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ